เอ้าติ๊ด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 นะ
คันอายบ่เมา
โอ้
คือสิบ่โทรมา
เออ
กินเหล้าแล้วจังโทรหา
เออ
เอิ้นให้มาเป็นเพื่อน
เออ สวัสดีครับผมผู้ไทดํานะครับเส้นทางการเดินทางของผมมื้อนี้นะครับผมเดินทางออกจากรังมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในรอบสามเดือนเลยนะครับตั้งแต่โควิดมามื้อนี้ผมเดินทางมาใกล้ๆครับจังหวัดอุดรธานีนะครับบริมาสามเดือนแล้วนะฮะมื้อนี้ผมมาอยู่ที่ร้านนะครับจิบแฟแร่ภูนะครับ ก็เป็นร้านของอ่าคนผู้ไทยนะครับคนผู้ไทยที่มาเปิดร้านอยู่ที่เอ่อภูฝอยล่มนะครับ จังหวัดอุดรธานีน่าจะตรงนี้น่าจะเป็นแถวแถวหนองแสงนะครับหนองแสง กะมื้อนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับคนจะหลายแน่จากหน่อยนะครับ จิบแฟแลภูนะฮะอ่าสำหรับท่านที่มาที่จิบแฟแลภูนะครับบ่ต้องห่วงว่าจะอดนะครับบ่มีอหย่างกินนะฮะเบิ่งรถครับมีเล้าข้าวนะครับของจิบแฟแลภูเล้าข้าวนะครับเล้าข้าวระเบ้อ อุ๊บขึ้นไปเบิ่งกันครับ โอ้ ตำบักหุ่งหอมเด้แบบนี้เนาะ ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง
ค่ะส้มตำเอ็นไก่ทอดค่ะ
ส้มตำเอ็นไก่ทอดของใครสั่งคะนี่น้องๆเขา
อร่อยหมดทุกอย่าง
แซ่บหลายเด้อเอาสั่งได้เลยครับสั่งได้เลยอันนี้มีคนสั่งแล้วครับ
มีสั่งละค่ะน้องคนสวยสั่งค่ะ
สั่งแล้วเนาะถ้าผมจะสั่งผมก็สั่งที่นี่นะครับ
สั่งได้ค่ะ
อันนี้เป็นครัวนะฮะ เล้า เล้าข้าว จิบแฟแลภู
กับลูกค้าให้หน่อยไม่รู้พี่ลืมมีดไว้ข้างในหรือเปล่า
สวัสดีครับ ขอเพลงนะครับ เพลงแน่
ลืมลืมมีดในถาดพิซซ่าดูดูให้หน่อย
อ่าจุดตรงนี้คืออะไรครับพี่อ้อน
จุดแลกคูปองค่ะ
จุดแลกคูปองนี่คือเจ้าของเด้อนี่เด้อมาหาเพื่อนได้นี่แลกคูปอง
เจ้าของสวยๆอืมไม่สวยไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของงามขนาดเลยนะครับ เอาอธิบายหน่อยการใช้คูปอง
ใช้คูปองแทนเงินสดนะคะใช้ไม่หมดแลกคืนได้ภายในวันนะคะเอาไว้ใช้ซื้ออาหารกับเครื่องดื่มค่ะเพราะว่าเราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเว้นระยะห่างในการใช้ใช้เงินสดนะคะใช้ใช้กระดาษแทนค่ะ
ครับ โอเคเลยนะครับ
แล้วก็ที่นี่นะคะเราก็จะมีการเอ่อจุดคัดกรองนะคะก็จะมีเอ่อวัดอุณหภูมิลงทะเบียนแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ใครที่ไม่มีแมสมาเราก็จะแจกแมสฟรีนะคะ
ครับ โอ้ยดีมากดีมากเลยขอบคุณมากครับ
แล้วก็พื้นที่ของเราก็จะเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะคะก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจเป็นประจำแล้วก็
อืม
มันใช่ค่ะมาตรฐานแน่นอนค่ะ
มาตรฐานแน่นอนเพราะว่าเรา เราเป็นห่วงเรื่องเรื่องนี้อยู่ด้วยโควิดด้วย
เรื่อง ใช่ค่ะโควิดสิบเก้า นะคะ ก็ต้องเว้นระยะ
ต้าบริการด้วยเดี๋ยวให้พี่เขาเปิด
มาสมัยนั้น
นะ
อันนี้ปูอัดร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
โอ้ หอม
หอมอร่อยร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาทเองนะครับ
ใช่ มาที่นี่ต้องกินพิซซ่าค่ะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายชีสชีสบอลนักเก็ตนะคะราคามิตรภาพค่ะ
อืมครบหมดเลย
พิซซ่าได้แล้วค่ะ น้องเค้กค่ะ น้องเค้กค่ะ พิซซ่าได้แล้วค่ะลูก
อ๋อโอเคมีอะไรจะฝากอีกไหมครับ
ก็อยากจะฝากสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะที่ ที่แบบว่าไปไกลจากจากอดีตของเราเนาะก็อยากให้กลับมาดู ย้อนกลับมาดูพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราว่าเอออยู่ยังไงกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่มีอะไรน่าสนใจค่ะ นอกจากเจ้าของร้านสวยอย่างเดียวเลยค่ะ
ว้าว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  <laughs> โอเคครับขอบคุณหลายๆครับนี่แหละครับจิบแฟแลภูมาอุดรนะครับถ้าผมมาจิบแฟแลภูแปลว่าท่านมาไม่ถึงครับ
มาไม่ถึ ง
เอาครับผมจะพาขึ้นไปเบื้องอันนี้เป็นเถียงนาน้อยคอยนางนะครับ
ไม่ลูก
นี่
ไหน
บ่มากกว่าสีน้ำเงิน
อู้บอเด้อบอเอาสีนี่ไม่ไม่เอา
บ่เอาสีน้ำเงินบ่
จะใส่สีดำใช่ไหม
หนูใส่สีดำใช่ค่ะเอาตัวใหญ่กว่านี้
จะเป็นบริการที่ทางร้านนะครับจัดให้นะฮะน้องๆคนไหนหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาที่จิบแฟแลภูกะนี่ครับมาใส่ชุด
โอ้เดี๋ยวก็ได้ว่าของข้อหนู
ผู้ไทยนะครับใส่ชุดผู้ไทยใดนะครับชุดผู้ไทยก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำ
แล้ว แล้วก็เสื้อ
แล้วก็มีสีน้ำเงินนำนะฮะ
ใส่จังไดนี่
ใส่สละ บ่ต้องทอดกางเกงทอดที่บอกกางเกง
เราต้องก็ได้
บ่ต้องเนาะ นี่ครับสาวผู้ไทยอุดรธานี
เดี๋ยวเราคัดตั้งเอาคักส่งคนนี้เลย
กับพี่โอมนี่แหละครับจะเป็นคนแต่งตัวให้น้องๆเขา
เพื่อความถูกต้อง
เพราะว่าน้องๆอ่ะใส่ไม่เป็น เคยใส่ซินอยู่บ่อีนาง
เคยไปวัดอยู่
ใส่ซินไปวัด
โอ้
จบจบแล้ววะนี่อุ้ย มาแล
อุ้ย้น่ารักอุ้ยบักน่ารัก
ว อันนี้เผ่าไหนเนี่ยมาแต่ดอยไหน
สู้
<laughs> มาแต่ดอยเลยโอ้นะครับสีแดงงดงามแท้
มามามา
<laughs>
ซุมบาซุมบาซุม
สุบ้าบ่ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสาวสาวผู้ไทยสาวผู้ไทยอันนี้สาวผู้ไทยอันนี้
ซุมบา
อันนี้สาวหยังสาวสาวดอยเผ่าหยัง
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
สาวเจียงเอ้ย นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวในน้องเขาแต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายรูปเด้อเดี๋ยวอาจจะไปถ่ายรูปให้มังพุนเด้ออ่ะแต่งตัวงามๆแต่งตัวชนเผ่านะครับอันนี้ก็เป็นชนเผ่าผู้ไทย สาวผู้ไทยนะครับครับอันนี้สาวจากเชียงใหม่นะครับ กะเหลี่ยงคอยาวเห็นบ่ กะเหลี่ยงกะเหลี่ยงคอสั้น
กะเหรี่ยงคอสั้นค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราร้องเพลงฟังค่ะ ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่แฮมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
หันหน้าหันหน้ามาดิ เร็วๆเอายังบ่จบห่วย
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ถึงวัน
ถึงวัน มีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปูนเฮ้อเฮ้อ
เออ เออ เออเออเออ เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยว
ตลกส่งมา
อันนี้อันนี้ เคยใส่วะ เคยใส่วะ
ไม่ไม่เคยใส่
สาวผู้ไทยเคยใส่บ่สุดผู้ไทยนี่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 ต้องมีเบี้ยงสินำ
ไม่ไม่ไม่เคยใส่
บ่เคยใส่บ่
สาวเขมรก็
คำแม่สาวคำแม่
อย่างกับหน้ามันอย่างเสื้อมันบอง
เนียงสนันบอง
<laughs> เอาเดี๋ยวให้น้องเขาแต่งตัวเดี๋ยวไปที่จุดเซลฟี่นะครับจุดเซลฟี่จุดถ่ายรูปตั้งพุน
เอาแม่ ไม่เอาใส่
อ๋อมัน อ๋อนั่นมันอันนี้ไหม
อีแม่มาใส่แม่
โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าสาวผู้ไทยครับลองว่าผู้ไทยมึงดูจะคำหนึ่งเจ้าสิไปซิเลอร์
เจ้าสิไปเฮ็ดเพออยู่กับเพอ
เจ้าสิ
เจ้าเอ้ยไปเปล่าไป
โมแมน เจ้าสิไปซิเลอร์
เจ้าสิไปซิเลอร์
เฮ็ดเพลอ
เฮ็ดเพลออยู่ อ่ะ
เออเฮ็ดเพลอ
ตายยังตายเจ้า
อ่ะเดี๋ยวถ้าน้องเขาจากหน่อยนะครับแต่งตัวเป็นเธอแรกเนาะเธอแรกของน้องยังก่อนอันนี้ซื้อยังน้องก่อน
แรมสี่
แลมซี่ ว้าย แลมซี่ เป็นเธอแรกเธอแรกในการ
เอาใจอันนี้ผมจะ
มันก็กะเลียงนี่
แต่งชุดภูไทยแต่งชุดภูไทย
เดี๋ยวสิอ่ะแล้วปอบพี่ฝ่ายบอกจะเข้านะ
เอาเอาลำปอบพี่ฟ้า อันหนึ่งสองเอาเพลงขอเพลงเอาเพลงมา มามามานี่มาเบิ่งเฮิรนผู้ไทยนี่คือเฮิรนผู้ไทยเด้อนี่เด้อสมัยตะกี้ตะก้อน เดี๋ยวให้อายเพิ่นจัด จัดหานให้ก่อน เออ เอาอันนี้กันเนี่ย อันนี้กันนี่ยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนี่มา
อยู่ได้
อันอันอันใส่เสื้อสีส้มๆแดงๆซื้อยังเกาะ
ซื้อเจนนี่
เจนนี่
เรนูเรนู
เจนนี่มานี่ เรนู <laughs> มันเหลืออยู่น่ะนะยกให้อายเบิ้ง <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่น มันเป็นน้ำครับมันเบิดแล้วเอาเข้าไป
กดจ้างไหน
เอาเอาไม้ให้อายเป็นถ่ายก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไป ทางไหนต่อครับไอ้โอมทางคุณเนาะ ตามสเต็ปครับไอ้โอมนี่สิบห้าไปเป็นสเต็ปเลยอันไหนที่มาที่จิบแฟแลภูโบต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่โอม พี่โอมเขาจะพาเรา แต่งตัวนะครับผ้าแต่งตัวเสร็จแล้วก็ผ้าไปเชลฟีตามจุดแลนด์มาร์คของทางจิบแฟแลภูนะครับ เอาสาวผู้ไทย หนึ่งหันหน้ามาหนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองเปลี่ยนได้ยบทค่ะหนึ่งสองสาม
เพลงไหนเพลงเพลง
หนึ่งสองยิ้ม
เอองาม
ยิ้ม โอเค ไป โอ้ย
อ๋ออ๋อมาไทย
เมื่อยเด้
อ๋ออ๋อมาไทยนะ
<laughs> ไปไปไป
เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นมาอีกอยู่
ไปไปเดี๋ยวลงไปทางใต้ครับ
หัวเปียกแล้ว
ไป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  ต่อไปก็เข้าจุดแลนด์มาร์คคือเก่า ไปทางไหน
หน้าห้องน้ำมันจะเป็นจุด
บอกโอ้ยงาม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 เอามา
ทางโล่งๆ
สวยไหม
มามาสาวผู้ไทยกับสาวสาวเหนือ สาวผู้ไทย
มาพอกันมื้อนี้มีแต่แนวหัว
กับ แมนอยู่แล้วคือ
บ่ให้เลยมีแต่หัว
โหโห
มีแต่แนวโห
มีแต่แนวโห
มีแต่แนวหัว
มีแต่แนวโหมีแต่แนวโห
แมน
สาวผู้ไทยกับสาวเชียงใหม่นะครับมื้อนี้
แต่ว่า
งามงาม
มื้อนี้อีน้องจะอู้ปลาแรด
กินข้าวกับอย่างอย่างคืองามแต่เหนือ มามา
มื้อนี้อีน้องฮอนแดด
โอ้มาบนทั้งพี่ นี่ ที่เห็นสวยๆนี่ก็คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ผู้สาวถ่ายรูปคู่กับห้องน้ำนะครับทางเข้าห้องน้ำ
อ่า
เอาเห็นมือมือข้างไหนบอกมือข้างไหน เอามือข้างไหน
ทางนี้แหละ
เชื่อนะ
แบบมันป้องแดดอ่า
อ่าอ่าแจ็คอ่าลิง
เอาจะไปยังเสียนมาหน่อยจ้ะ
จ้า เดี๋ยวพี่จะบอกให้ไปน้องข้าว
ฮะ ฮะ
ขอบคุณค่ะ
บอมันจะเข้ากันเลยอ่าเป็นสาวเวียดนามตายระเบ้อแบบนี้
เอา
<laughs> สาวเวียดนามคักๆเลยนี่อ๋อคือบ่ มันสาวเวียดนามเลยเนี่ยโอ้ยสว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 ย
กล้อง
อันนี้สาวเวียดนามนะครับอันนี้กับสาวผู้ไทย สาวผู้ไทย บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับที่จิบแฟและผู้ท่านใดที่เดินทางมาที่จิบแฟและผู้มุมนี้นะครับคือมุมห้องน้ำนะครับมีผ้าขาวม้าเงาออกมาแล้วทางหลังก็เป็นผู้ฝอยลมนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับ น้องเขาก็มาเออสาวเวียดนามนี่มาเธอเดียวเธอแรกเป็นวะ
แม่นค่ะ
มาเธอแรกคนเก่าละสัมภาษณ์เมื่อกี้นี่อยู่ <laughs> จำบ่ได้ว่าเพิ่นเปลี่ยนสุดใหม่ครับสวยมากเลย
เอาบาทนี่
อ๋อ
เออแอนแอนโอกออกมา เอาข้างนั้นข้างนั้นโอเคนั่นแหละ สวย
โอเคมันยังย้อนแสงนะแจ็คมันย้อนแสงแค่นี้ นะบูเป็นยังบูเป็นยังเอาได้อยู่ได้อยู่
ตาเคเซ
โอเคป่ะมันร้อน
เอาคือแถววิ
เนี่ย ว้ายสาวเวียดนามเนาะ
เหมือนอ่ะโตคือ
สาวเวียดนามสาวเวียดเออเออเออ เออ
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 เออเออเอาเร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 าอะไรกันเลย
เออสิละ
เออแล้วนู่นบอกเรารีโพสสวย
โอ้ เฮานี่พ่อปานฮู้จักกันมาดนเนาะ
โอ้ยฮอน
ฮ้อนเนาะ
ทางไหนมัน
โอ้ยทางไหนครับทางไหนครับท่านครับ
ไอ้บ่าวผู้ไทยเอ้ย ชายเอ้ยคันบ่จริงอายาเว้า คันบ่เอาอายาวา เชิญมากินข้าวน้ำซาแล้วจังคอยไป อายเอ้
พากันท่ายครับ
ยอายเอ้ย
เดี๋ยวจังน้อยกะเฮากะมูฟแล้วนะครับพาเบิ่งบรรยากาศนะครับสาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ระเบ้อเคยได้ยินเพลงนี้บ่
งามใดเพอเจ้าน่ะงามใด
ได้เผลอเลยว่างามได้แม่
เหลวเบิ้งเพลอ
<laughs> นั่น ก็ได้อยู่
เกยงามแท้อีหลี
นั่นแหละผู้ไทย
อันหนึ่งสอง
สาวผู้ไทยครับ
เมิดพอดี
แบตเบิร์ดพอดีเลยอู้นะครับบรรยากาศงดงามเลยครับ
สวยพอดี ไหน
ผู้ฝอยลม
คือคือบรรพบุรุษเนาะ
คือคืออีหลี
คือบรรพบุรุษจังได
อนุสาวรีย์แม่อันซุ่มเท่าๆอันแม่
อ่าเขาอีหลีเลย
เอ็งสี่เอ็งสี่ตา
งามอยู่
ไปทางนี้ปะ
เอ็งสี่เลย
เออยังสั้นล่ะ
เออนั่นแหละแอนออกมา
แอนออกมาเออ
นั่นแหละ
คุณแม่ยาโม
เอาเอาเบิ้งพ้นเบิ้งเบิ้งอย่างก็ได้เออ
คิดหอดผู้เบา
ขึ้นฮอดผู้บ่าวผู้บ่าวเก่า
จะคิดหอดเหรอ
<laughs> หาผู้บ่าวใหม่ก็ได้เอาผู้บ่าวใหม่ใส่นอ
หันหน้ามาพี่
ตัวละคร
เฮิน
เว้
ลับคนนั้น
นะ
อ <laughs> หนึ่งสองสาม
แม่นค่ะ
action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพบกับช่องเจนนี่กระแหลมสีนะคะ
ค่ะ
ไหนคนไหนเจนนี่
คนนี้เจนนี่
คนนี้
คนไหนแหลมสี
ค่ะ
คนนี้ค่ะ
วันนี้เรามาที่จิบแฟแลภูนะคะ แลภูเฉยๆไม่แลนะคะแลผู้ชายค่ะ
แล้วผู้ชายค่ะ
วันนี้เราก็มาใส่ชุดนี้นะคะ สาวภูไทยกับสาวดอยนะคะ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวนะคะ จิบแฟแลภูนะคะ
เอา
อยู่ที่หนองแสงนะคะ
เอาไม่แต่มันตัดได้อยู่
ตัดอายุ
ไอ้กระตาได้อยู่
โบเป็นหยังไอเออ
เอาไม่หนึ่งสองสาม เราอยู่ที่จิแฟเลยภูที่หนองแสงนะคะเนาะจังหวัดอุดรธานีนะคะ เราตีกันแล้ว
เป็นการมาครั้งแรกของหนูเอ้า
เป็นการมาครั้งแรกของหนูนะคะกับแรมซีนะคะ
แรมซีนะคะ โอ๊ะอะไรอะไรอีกนะ
แล้วก็เราก็จะพาไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สวยๆนะคะ ไปกันเลย
เร็วตึงตึง
แล้วต้องเข้าต่อค่ะเลย
ตัดทำไมบัดนี้
ตึงตึงตะลึงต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 ึง
เข้าเข้าต่อเข้าต่อกันนะ
เอาเอาเลยเอาเลย action
และสำหรับตรงนี้ก็เป็นที่ที่ถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ ของจิบแฟแลภูนะคะ ซึ่งเป็นที่เก่าแก่มากแก่แค่ไหนดูเขาค่ะ
แก่มากแก่มากถึงกับหลุด
ฮัลโหลเทียเดียวเนี่ยไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ฮัลโหลเทียเดียว <laughs> พูดไทยไม่เถียกเลย
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นโมเดลอะไรแน่แน่แน่อย่าไปเฮ็ด
เอา เอา เอาเห็นแล้ว
แล้วก็นี่นะคะเป็นที่เช็คอินจิบแฟแลภูของเรานะคะ
ร้อน
เดี๋ยวเราบอกไปเข้าไปข้างในบัดนี้
ร้อนตอนนี้ ตอนนี้ร้อนมาก
หนุนเข้าไปข้างในโอ้ยโต๊ะอาหารค่ะ
ไปรีวิวเหรอ
อ่า
ไปรีวิวค่ะ
เอาอ่ะและนี่ก็คือ
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
ร้านอาหารของพวกเรานะคะ ร้านน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งจะมีร้านพิซซ่าแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ
เราเป็นผู้ปาก
คือเว้าเป็น
ไม่เป็น
คะ
ไปดีทำเจ้าของร้าน
เอาไปถามของละ
โอ้นั่นนั่นคือเจ้าของร้านนะคะ
โอ้โอ้หน้าตาไม่ผ่านมากเลยค่ะ
เอา
ตอนแรก
ติดมน
<laughs>
ตอนแรกก็
ติดมนทุกมอง
ไม่ค่ะตอนแรกก็นึกว่าแต่แบบจะมาปล้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเจ้าของร้านนะคะสุดหล่อของเรานะคะ
เออ แล้วจังไหนต่อ
บอกไม่เป็น อยู่เป็นจริงอยู่เป็นมันพูดเป็น
แล้วก็ แล้วก็จะมีร้านนี่นะคะร้านกาแฟโบราณของเรานะคะซึ่งพนักงานเสิร์ฟก็สวยสวยค่ะบริการน่ารักเป็นกันเองทั้งนั้นเลยค่ะ
จีโอ
ยิ้มค่ะต่อไปก็นี่นะคะเป็นร้านลูกสิริโอรสนะคะขายของเก่าของแก่นะคะ
วาย
เอาจริงๆค่ะตั้งแต่หนูหนูอยู่มาเปาๆเนี่ยตั้งแต่หนูเป็นเด็กเลยนะคะเนี่ย
โปโป
อุ้ยมีเท่าแก่น้อยด้วยนะคะเท่าแก่น้อยร้องเพลงเอาลงฮึบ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 
โกแก โกแกมันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ่ะค่ะ
โกแก
ค่ะ โอ้ยมีโทรเลขด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ อันนี้เกิดทันไหมคะเนี่ย
โอ้เกิดไม่ทันหรอกค่ะสายฝนกับกองทิพย์เดี๋ยวนี้มันรุ่นพันเอาค่ะ
ว้า
ค่ะอันนี้ก็เป็นเกิบนะคะ เกิบอะไรไม่รู้
เกือบเล็กน้อย
เกิบเด็กน้อยนักเรียนนะคะไปโรงเรียนซาวดอย
อืม อันนี้ล่ะเกิดทันไหมเนี่ยนี่คืออะไรรู้ไหม
กาแฟเหรอคะ
Holiday All day
ผ้าเอาผ้าอนามัย
โกเต็ก
ผ้าโกเต็กโอ้ค่ะ
โกเต็ก นี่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 เกิดทันไหม
อะไรคะน่ะสมุนไพร
ซิงซิง
ไม่ไม่เกิดไม่ทันค่ะเกิดไม่ทันจริงๆนะคะ
สบู่ซิงซิง อืม
ค่ะแล้วเราก็มาดูวิวทางนี้กันนะคะ ซึ่งเรามานั่งนี่ปุ๊บ แล้วเราก็จะเห็นภูเขาค่ะ
บอกว่าเป็น งานมา
เห็นไหมเอ่ย
ทำภาพนิ่งผู้ชายหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
และนี่ก็
เบอร์
มองกล้อง
เป็น
ร้องเพลงเด้อร้องเพลงเด้อร้องเพลงเด้อ
action
แล้วก็นี่เป็นโทรศัพท์นะคะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าซึ่งโทรได้นะคะเดี๋ยวหนูจะโทรให้ดูนะคะ
ร้องเพลงร้องเพลง
เอ้าติ๊ด
นะ
คันอายบ่เมา
โอ้
คือสิบ่โทรมา
เออ
เฮ้อเฮ้อ
กินเหล้าแล้วจังโทรหา
เออ
เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา
เออ เสียงดีตัวนี้
มวนวะ
อ๋อเสียงดีขนาดเลย
ค่ะวางแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ลองว่าเป็นยังไม่ให้ลองเด้อมาเล่นน้ำเด้อให้ลองเพลงนี่เอาเพลงยังก่อนเพลงก่อนเบอร์ก็ยังขอรอไหม
อ่าเบอร์เก่าเขารอ
หากเขา
เออ
เป็นตา
อย่าลืมหาทางส่งข่าวเอาไหมลอง
แม่พี่ อุ้ยเอาไหมเอาไหม
เออ
ทำไม
หากเขาเป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงา
หากเขา เป็น อย่า
อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่
เออ
ข่าวมาว่าถูกแฟนยำยี อ่าอาหารอีสานได้แล้วเราไปรับอาหารกันเลยค่ะ
อ่า โอ้
พอแล
ย้
ว
พอแล้ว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 ค่ะ
พ่อเราบอก
พอแล้ว
พ่อเราบอกอ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาปิดชิปปิดชิป
เอาปิดคลิปเอาปิดคลิปก่อนเลยไปมานั่งตรงนี้ที่เดิมเอาปิดตรงนั้นยืนตรงปิดก็ได้ปิดคลิปยังไง
คลิปอะไรปีเตอร์ปีเตอร์จะยืนนิ่งๆดอก
เอาแล้วเหรอ
เอา
สำหรับวันนี้ก็ คลิปจบลงไปแล้วนะคะกับแรมซีกับเจนี่นะคะก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ
กดซับไหม
กด subscribe นะคะแล้วก็ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า อ่าช่องทางติดต่อช่องทางติดตาม Facebook อ่ะ
เฟซบุ๊กนะคะกาตานะคะภาษาไทยนะคะกาตา
กาตาคนนี้
ค่ะแล้วก็เจนี่จักรจี้ใหม่ค่ะนะคะเป็นภาษาไทยค่ะจักรจี้จักรจี้ค่ะ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วแล้วแล้วเลย
อ่ะ
เว้าเป็นก่อนมายายเกวฟังน้ำเดียวเบิ่งก่อนหน้า เล่าเรื่องเล่าความเป็นมา อีปู่อีย่า อีตาอีนายเป็นเรื่องจริง อิงตำนานเฮาลุหลานศึกษาไว้ พี่น้องเฮา เผ่าผู้ไทยสืบเสือสายมาแต่สิเลิง ปู่สั่งมาอีตาสั่งไว้ คนผู้ไทย หักแพงเดียวเด้อไหลเสือสายมีไก่มีคือเป็นจุ่มเป็นเจอเสือแสงอันเก่า อยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำของเดี๋ยวนี้ห้องว่าเมืองลาวหลายห้อยปี ตะกี้ตะเก้า เป็นห่มเงา ห้องกรุงสยาม เมย สองสามแปดแปดคือปีพ่อสอ กับบทหอ ฮึกเหิมซ้ำองค์เจ้าฟ้ารัชกาลที่สามยกทัพสยามไปปราบศึกหอ ตีเมืองพินเมืองน้องเมืองวัง เสียงลมผ่าบัง ตะโปนเมืองยอ เมืองขโมนมียังเลือนลอ จนทับหอแต่งแต่นี่ตายเอิม เพิ่นกว่าตอนพี่น้องเฮา ย